ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับวันนี้นะครับ อ่ายังไม่หลับไม่นอนครับตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆพอดีนั่งดูนะครับนั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาถาม นะครับทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับมี เอฟ ซี ถามเข้ามาเด้อ เพิ่นถามมาว่านะครับ ตรงตูดนะครับตรงตูดหรือว่าทางเข้าหรือว่าข้อต่อไส้กรองนะครับ ของปั๊มติ๊กยามาฮ่านะครับ สปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ มันมีโอริงหรือเปล่า นะครับมีโอริงหรือไม่นะครับอ่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาก็เอาจัดเลยจัดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับหรือให้ดูนะครับวิธีการรื้อแยกชิ้นเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนไส้กรอง นะครับ อ่าไส้กรองเบนซินนะครับที่อยู่กับปั๊มติ๊กยามาฮ่าสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ มีวิธีการถอดยังไงนะครับมีโอริงกี่ตัวมีโอริงอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับเอามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อไขข้อสงสัยนะครับเด็กๆกระจัดให้พี่น้องว่าจะถามมานะครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อพูดถึงปั๊มติ๊กของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับเพื่อนๆลักษณะก็เหมือนกันคล้ายๆกันกับ ของรถออโต้นะครับรุ่นที่ถังน้ำมันอยู่รุ่นที่ปั๊มติ๊กอยู่ใต้ถังนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมีโอนะครับเพื่อนๆมอเตอร์ปั๊มติ๊กใช้ร่วมกันได้เลยนะครับเป็นมอเตอร์เล็กนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็น ถ้าเป็นรุ่น ยามาฮ่าฟินจะเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับตัวใหญ่ขึ้นมาแต่ผมยังไม่ฟันธงว่า ใช้ร่วมกับฮอนฮอนด้าเวฟหรือ นะครับตระกูลฟินนี่อาจจะใช้ร่วมกับ Honda Wave หรืออาจจะใช้ร่วมกับ Fiore หรือ Spark หนึ่งสามห้า ไอ นะครับ เพราะว่าตัว Spark หนึ่งสามห้า ไอ จะเล็กกว่านะครับจะเล็กกว่าของเวฟนิดนึง นะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับ อ่า ยามาฮ่าสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับหรือว่ามีโอนะครับจะเป็นสายไฟสามเส้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะถอดนะครับ อ่าก็ต้องดึงตรงนี้ออกนะครับคีมจับ นะครับจับตรงกลางนะครับจับแกนกลางแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับตรงนี้สายไฟจะออกมาพร้อมกับแจ็คตรงนี้นะครับออกมาเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนในตรงแจ็คหัวปั๊มนะครับวงจรไฟบัตเลตนะครับที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับในรถตระกูลยามาฮ่านะครับวงจรไฟบัตเลตตรงนี้ตรงหัวปั๊ม มักจะเสีย นะครับมักจะเสียมอเตอร์ไม่เสียนะครับเพื่อนๆนะครับวงจรบัตเลตตรงนี้ มีขายเด้อพี่น้องเด้อ มีขายนะครับมีขาย นะครับใน Lazada มีอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าราคา ราคาเฉพาะราคาตรงนี้นะครับ สูสีกันกับซื้อยกปั๊มมาเลยนะครับ ซื้อยกปั๊มเทียมนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นก็พิจารณาเอาครับพี่น้อง นะครับมอเตอร์บ่ตาย แต่ว่ามาซื้อตัวนี้ราคาซ้ำกันนะครับ กับซื้อปั๊มเทียมยกลูกนะครับ เอาพิจารณาเอาจะซื้อแบบใดถ้ามันเสียมานะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับ ขั้นตอนการถอดนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆจะทำการเปลี่ยนกรองนะครับ เพื่อนๆตรงนี้หาคีมมาบีบหุบ บีบให้หุบเข้าแล้วก็ดึงดันออกนะครับ เพื่อนๆนะครับ มันสุบกันไว้ซื่อๆดอกพี่น้องนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นคลิปล็อก โอ้ยต้องเปิดแฟลชอยู่บ่เออบ่เปิดก็ได้มั้งพี่น้องนะครับ เห็นอยู่เนาะ นะครับ ตรงนี้ไปนิ้วโป้งผมนะครับ อ่า ต้องใช้คีมบีบแล้วก็บีบบีบเข้าหากันนะครับ แล้วก็ดึงนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวหาคีมกันแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเพื่อนๆครับ นะครับ หลังจากที่บีบกิ๊บเข้าไปนะครับกิ๊บล็อกเข้าไปแล้วก็อ่าบีบบีบเข้าไปแล้วก็งัดออกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆถอดไส้กรองออกมานะครับ นี่ก็คือ หน้าตาของไส้กรองนะครับ อ่าไส้กรองเบนซินของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ อ่ารุ่นที่ปั๊มอยู่ใต้ถังนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ไม่มีโอริงนะครับเพื่อนๆไม่มีโอริงนะครับ อันนี้ของใหม่ของแท้เลยนะครับ ไม่มีโอริงนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆถามมานะจุดนี้ไม่มีโอริงแต่ข้างในจะมีโอริงไหมเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับเพื่อนๆ อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ปลดสายไฟก่อนเด้อ นะครับ อ่า นะครับอันนี้ผมจะไม่แยกชิ้นสายไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ในรูตรงนี้เพื่อนๆต้องหาไขควงแบนๆนะครับ เข้าไปแงะขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ แงะข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะครับข้างในเนี่ย นะครับ ต้องทำการแงะก่อน นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเดือยล็อกอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องทำการแงะนะครับ เพราะว่านี่ นะครับก็จะเป็นเดือยล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงแงะด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกสองจุด นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นะครับ ตรงแงะนะครับ ไม่แงะไม่หลุดแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับ อ่า แงะให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือคอนเทนต์ด่วนเลยเพื่อนๆถามมานะครับ เดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้เช้าเผื่อเพื่อนๆอ่ารีบรีบรีบทำงานรีบแก้ไขนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ว้ามันคือฟิตเถอะพี่น้อง นะครับ ดันบ่ได้อีกด้วยบัด นี่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับสรุปได้ว่านะครับไม่มีโอลิงนะครับเพื่อนๆไม่มีโอลิงนะครับ อ่าอันนี้เป็นปั๊มแท้นะครับปั๊มแท้ไม่มีโอลิงนะครับปั๊มเทียมก็ไม่มีโอลิงเหมือนกันนะครับตรงตูดปั๊ม นะครับ อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ อ่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมที่เพื่อนๆก็ถามเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็ไปเจอปัญหานะครับ อ่าปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวขอประกอบก่อนเดี๋ยวผมบอกสู่ฟังพี่น้องผมก็เจอปัญหาคือกัน ผมก็เจอเหมือนกันโดนมาเหมือนกันนะครับ อ่า ครับเป็นปั๊มเทียม นะครับไม่คือบ่เข้าหรอกพี่น้อง อ่านะครับประกอบเข้าไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องกลัวประกอบผิดนะครับถ้ามันลงฝั่งนี้มันลงไม่ถ้าลงฝั่งนี้ลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องลงฝั่งนี้นะครับอ่าไม่ต้องกลัวประกอบผิดนะครับไม่มีโอลิงนะครับ อ่าท่อนท่อนล่างไม่มีโอลิงแต่ท่อนบนมีโอลิงครับเพื่อนๆ นะครับท่อนบนต้องมีโอลิงอยู่แล้วนะครับ อ่าเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะดูไม่ทัน นะครับเอาเดี๋ยวแกะแกะให้ดูอีกรอบนึง นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่อนล่างนะครับท่อนล่างไม่มีโอลิงนะครับจะมีโอลิงอยู่ท่อนบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าตรงนี้เป็น regulate นะครับ regulate มีโอลิงข้างบนเหมือนกันหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะครับก็อ่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับที่เพื่อนๆถามมานะครับ อ่าโอลิงก็เท่าๆกันกับโอลิงคอปั๊มของยามาอ่าของ Honda นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ นี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมไม่ได้ดูกล้องเด้อกล้องจับ เอ่อมาโดนเอ่อนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับประกอบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ก็คือการถอดประกอบปั๊มติ๊กของ นะครับ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับเพื่อนๆที่ เอฟ ซี ถามมานะครับอ่าแกะให้ดูเลยช่วง ตรงท่อทางเข้านะครับของเดิมของแท้ไม่มีโอลิงนะครับไม่มีโอลิงสักตัวนะครับจะมีอยู่คอปั๊ม นะครับกับตัว regulate นะครับ regulate ที่อยู่ตูดนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีโอลิงอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อยู่ในชุด brushless นี้นะครับในชุดวงจรไฟหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆครับ ครับที่เพื่อนๆได้ถามเข้ามาที่ผมบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยถามเกี่ยวกับว่าตรงตูดปั๊มมีโอลิงไหม นะครับนั่นหมายความว่า ถ้ามันไม่มีโอลิงโอกาสรั่วตรงนี้นะครับโอกาสรั่วตรงท่อทาง ทางเข้าน้ำมันนะครับ อ่าจะมีผลนะครับเพื่อนๆถ้ารั่วตรงนี้นะครับจะมีผลนะครับก็คือมันจะดูดอากาศเข้าไปส่วนหนึ่งไปผสมกับน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับในช่วงน้ำมันใกล้จะหมดถังนั่นแหละนะครับ อ่ารถจะมีอาการวูบวูบวาบนี่แหละนะครับแสดงว่าเพื่อนๆน่าจะเจอปัญหานี้มานะครับเพื่อนๆเลยถามเข้ามานะครับ หาก หากไม่มีโอลิงนะครับเพื่อนๆหากไม่มีโอลิงตรงท้ายปั๊มนะครับ อ่าหาซื้อก็ไม่ได้นะครับอ่า ถ้าถ้าไม่มีจริงๆนะครับผมแนะนำนะครับตัวนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้เลยนะครับเอามาทดแทนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สาย ทู ที นะครับสาย ทู ที นะครับยืดขยายแล้วก็เอาสวมเข้าตูดปั๊มเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าหรือถ้าเป็นของตระกูลเวฟก็ใช้สายเบนซินนี่แหละนะครับ นี่สายเบนซินนะครับสวมเข้าตูด ครับเพื่อนๆครับก็อ่านะครับสรุปงานให้นะครับว่า อ่าในปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊ก ในชุดอ่าฝั่งท่อน้ำมันเข้านะครับท่อน้ำมันเข้าหรือฝั่งกรองเบนซินนะครับ ไม่มีโอลิงนะครับเพื่อนๆไม่มีโอลิงจะมีโอลิงอยู่ตรงท่อทางออกหรือว่าคอปั๊มนะครับเพื่อนๆนะครับมีโอลิงหนึ่งตัวแล้วก็มีโอลิงอีกหนึ่งตัวอยู่ที่ นะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ regulator นะครับเพื่อนๆ regulator นะครับมีอยู่ regulator หนึ่งตัวนะครับข้างบนหนึ่งตัวนะครับข้างล่างบางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับแล้วก็จะมีอยู่แจ็คไฟนะครับหนึ่งตัว นะครับแจ็คไฟตัวนี้นะครับวงจรบัสเลสขาวๆตรงนี้นะครับขาวดำมีแยกขายนะครับเพื่อนๆมีแยกขายเพราะว่าปั๊ม ปั๊มสามสายนะครับเป็นวงจรไฟนะครับ สามเฟสนะครับ วงจรไฟสามเฟสมอเตอร์นะครับไม่มีแปลงถ่านนะครับดังนั้นตัดปัญหาเรื่องถ่านหมดออกไปนะครับ มอเตอร์ปั๊มจะทนมากๆแต่ไอ้ที่เสียเนี่ย นะครับไอ้วงจรบัสเลสตรงนี้นะครับตรงที่นิ้วชี้ผมอยู่นะครับเพื่อนๆวงจรตรงนี้มีขาย นะครับมีขายใน Lazada นะครับ แต่ว่าราคา เท่ากันกับซื้อปั๊มเทียมยกลูกนะครับแต่ปั๊มเทียมที่เพื่อนๆได้มายกลูกจะเป็น วงจรไฟแบบต่อตรงนะครับแบบต่อตรงนะครับเหมือนของเวฟเลย นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า ปั๊มติ๊กสองยี่ห้อที่ผมได้เคยได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ยี่ห้อหนึ่ง นะครับยี่ห้อที่แรกที่ผมรีวิวนะครับเพื่อนๆ อ่ายี่ห้อนั้นจะใช้มอเตอร์เวฟนะครับจะใช้เป็นของมอเตอร์เวฟ นะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งจะใช้เป็นมอเตอร์ นะครับร่วมกันกับพวกกลุ่มฟิโอเล่สปาร์คร้อยสามห้านะครับจะเล็กกว่า เล็กกว่าเวฟนิดนึงแต่ว่าโตโตกว่าของมีโอฟิโนสปาร์คร้อยสิบห้า ไอ นะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับอ่าดึกแล้วนะครับก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ นะครับอย่าลืมนะครับผมฝาก YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า YouTube ช่องที่สองนั้นนะครับ อ่าชื่อช่องหัดทำเกษตรยามว่างก็ จะนำงานเกี่ยวกับซ่อมรถไปลงในช่องนั้นด้วยจะทำเป็นช่องสำรองนะครับเผื่อช่องนี้มีปัญหานะครับเผื่อช่องนี้โดนแฮ็กนะครับเผื่อช่องนี้โดนปิด นะครับเราก็จะได้สานต่อเรื่องราวดีๆในช่องหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดเข้าไปติดตามด้วยนะครับคลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ